วันนี้ก็ได้เจอกับช่องซีนันสองห้าห้าแปดแล้วนะครับ วันนี้ซีนันจะมารีวิว เต็นท์นั่นเองนะครับนี่ครับเพิ่งจะสั่งมาใหม่ ไม่เอี่ยม <laughs> โอเคนะครับแล้วก็จะมาแกะกันเลยนะครับ นี่ครับเต็นท์ นี่ เดี๋ยวนะครับตอนนี้เราก็แกะเต็นท์ได้แล้วนะครับ ว้าว โอ้ย นั่งยังไงเนี่ยครับ สงสัยจังเลย มา มีด้วยนะนี่ นี่ครับ คู่มือการต่อที่เขาให้มานะครับ จะทำยังไงเนี่ย
ไหนไหม
โอเคนะครับแล้วถือกล้องไปทันที เอ๊ะทำแบบนี้
อ่ะ
อะไรนะครับ ซีช่วย
เฮ้ย
ชิโยไหน
ยังไง
ยศไอชิโยไหน ไปเข้าใจไหม
ยังไม่เข้า
ยังยังไม่เสร็จ
ใช่ครับตอนนี้เป็นยังไม่เสร็จ
เห็นไหม เหมือนที่คือน้องรถ
ครับอย่าเพิ่งเข้านะไอซีน้องจับข้างในอยู่ ลองดูนะครับว่ามันจะรูดได้ไหม อ๋อ
มีมุ้งด้วยอ่ะกันยุง
นี่ครับ กันยุงนะครับมีมุ้งลวด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปของรถครับ
เข้าไปข้างในกันเลยนะครับ
นอนได้กี่คนน่ะลองเข้าไปดูสิลูก
โอ้กว้างมาก โอ้อันนี้ไอสีอะไรอ่ะ ทุกคนอันนี้อะไร
ยายอ่ะ นายตา
หน้าต่าง หน้าต่างหรือเปล่า เข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ อ๋อ
เก่งเหรอ
ไอซีเข้ามาเลย
นี่
เข้ามาแล้ว ทุกคนทุกคนอันนี้เมื่อกี้เหมือนเราเข้าท หน้าต่างมากกว่าประตูนี่
โอเคครับ
ตอนนี้เราก็จะทำเป็นมือแล้วนะครับอันนี้เอาของเล่นเข้ามากันไหม โอเคนะครับ ทุกคนวันนี้ที่เราอยากลองอยู่ในเต็นท์ประมาณห้านาทีก่อน ก็เลยต้องเอาของไปด้วย รู้แล้วเอาขนมไปด้วยวันนี้เราจะมาแคมปิ้งประมาณสิบนาทีกันนะครับ
ระวังของไม่มีอะไร ลงลง
เดี๋ยวเราจะมาแคมปิ้งนอกบ้านกันนะครับ เอา ลม
ใช่
ทำอะไรกันครับ
ฮ่ามีขนมกับน้ำโอยชีด้วย กัน ระวังหัวโดนนะนั่งก่อน
เออเนี่ยอะไร
อันนี้อย่าลืมนะอันนี้ที่เก็บเต็นท์ นั่งก่อน ไปยืนนั่ง เราจะมาลองกินซอสนี้นะ เอาครับ อ่าเย็น
กินขนมในเต็นท์อร่อยไหมลูก
อร่อย สภาพอากาศใหม่ครับ เพิ่งจะเคยนอนในเต็นท์
ไม่ไม่ อยากใส่น้อยอร่อยมาก
พี่บอกว่า ใส่ซอสไม่ใส่ซอสไม่อร่อย
แต่ไม่อร่อย
ใส่ซอสอร่อยมาก นะครับ
อืมอืม โอ้โห โยนยุ อ๋อ เอาส่วนไหนอ่ะ
วันนี้เราก็จะมาลองนอนเต็นท์แบบนี้กันเฉยๆนะครับไม่ได้ของจริงนะครับ ไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่อยากอยากอยาก เห็นไหม
อร่อยมาก
เขาบอกมีหก มีเห็นไหมมีมีหกหกใช่เลย
รู้จักไหม
รู้
เออกินไม่ได้หมดก่อน
ผิด อืม อืม
เล่นของเล่นกัน
ผมยินดูนี้จังอ่ะ ผมนี่มันโยเจ กันอ่ะ
เยอะแยะเหรอถึงก็เยอะแยะ ไม่สองชิ้นเองนะพี่จี
ไม่ถูกกินเหรอ
ไม่เยอะแยะหรอก เดี๋ยวเราจบแค่นี้ก็พอนะครับ
อ่ะอืม
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอไปตัวไปกินก่อน อร่อยมากเลยนะครับ
เชชอบอาจี
บรรยากาศอร่อยนะครับ